วิธีการซ่อมไฟล์ที่มีรูรั่วนะครับ ในกรณีที่เราโหลด ไฟล์ Mockup Model มาแล้วนะครับ แล้วมันเกิดการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ แปลว่ามันมีรอยรั่วสักจุดหนึ่งนะฮะที่เรามองไม่เห็นนะ เราไม่รู้ตรงไหนเลยนะครับ เราจะไปอุดไม่ได้ และก็บางครั้งถ้ามันมีรอยรั่วเยอะๆ เราจะสไลด์ไม่ผ่านนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ รอยรั่วตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปเปิดที่โปรแกรม 3D Builder นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค พอเราเปิดมาแล้วนะครับ แบบนี้เราก็กด Import Model ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับโปรแกรมจะบอกว่าเนี่ยมันมีรูรั่วนะครับโมเดลมันไม่ตันนะเราจะพิมพ์ไม่ได้ เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ กดไปเลยนะ แล้วก็รอมันนะ ซ่อม วิธีการนี้จะเป็นวิธีการซ่อมรูรั่วที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าให้เราไปไล่หาเราจะไม่เจอเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็รอโปรแกรมไป ตอนนี้โปรแกรมทำการซ่อม รูรั่วให้เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเซฟ หนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้เองครับ ไฟล์ที่ได้มามันก็จะไม่มีรูรั่วแล้วนะครับเรามาลองดูกันนะครับ ตัวนี้มีรูรั่วนะครับ เราลบไปนะฮะลองเอามาใส่ใหม่นะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะก็จะไม่มีการแจ้งเตือนรูรั่วแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การใช้งานวิธีการแก้ไขปัญหารูรั่วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองสไลด์ดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือไม่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เราก็จะสไลด์ผ่านโดยไม่มีตัวแดงๆ ขึ้นมากวนใจนะครับ